สวัสดี 9 โมงเช้าค่ะ โอ้ย 5-6 เมษาแล้วนะ ยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่ค่ะ หมอกไหม ลื่นนะคะเนี่ย ต้องเดินระวัง ต้องใส่รองเท้าที่แบบ เดินสำหรับบนน้ำแข็ง บ่ซั้นลื่นตึ๊ดลืดตึ๊ดลืดเลยค่ะ เดี๋ยวสายสักหน่อย จะย่างจี่ข้าวไหมคะ อันนี้สงสัยแบบเปียกชุ่มละนะคะ ปาว่างอันนี้ วางสิ่งนี้ มันที่ก่อไฟค่ะ วางบนนี้ปั๊บ ก่อไฟไหม้ เตรียมกันค่ะ จะได้นึ่งปลาทู แล้วก็จี่ข้าวนำ ดังไฟแล้วก็สิเฮ็ดหลายๆ อย่างพร้อมกันนะคะ ค่อยสิคุ้ม ก่อไฟครั้งหนึ่ง โอ้ย เคลอะมาก แต่มันใส่ได้อยู่ด้วยค่ะ อันนี้มันเป็นแบบตะแกรงรองถ่านเฉยๆ เบิ่งถ่านไปด้วยค่ะ โอ้ย ห้องเก็บของ ถ่านสองถุง ห่อนึ่งปลาทู เดี๋ยวเตรียมไปก่อน ข้ามปีแล้วเอาไว้ตรงนี้ข้างนอก เตรียมเอาไว้ใส่นึ่งปลาทูกันค่ะ เดี๋ยวพ้อกันนะคะ โอ้ ลืมหม้อ ลืมหม้อ หม้ออันนี้ อันเป็นตัวเดียวกันค่ะ กับอันที่ปาจะนึ่งปลาทู เมื่อปาเอาดับถ่าน เอาดับไฟ โอ้ย จะต้องเทออกแล้วค่ะ ต้องเทออกแล้ว เอาถ่านขึ้นมาตากแล้วก็ใช้ได้อีก เอาถ่านเทใส่ตะแกรงกันค่ะ อุ้ย ถ่านมันโดนอันความน้ำแข็งนะคะ มันเละหมดเลย ดูชาโคปะ อันที่เป็นก้อนก็ยังๆ อยู่ค่ะ คันเอาไว้โดนก็สิแตกคืออันอื่นแล้วค่ะเนี่ย เราต้องใส่ขยะ เอาไปทิ้งนะคะ อุ้ย ตาลอกลออยู่ เอ้า อันนั้นก็ตาลอกลออีกอันนึง เตรียมมันไว้ด้วย เอาลูกมาตากแดด อันนี้เป็นต้นโทงเทงนะคะ อันนี้เป็นอะโวคาโด แหม อันนี้ลูกหมา อันนี้ลูกไม้ <laughs> ยังทำความสะอาดไม่ได้เลย เมื่อเช้านี้แกะไม่ออก ตอนนี้ก็ยังแกะไม่ออก เพราะว่ามันแข็ง มันเป็นน้ำแข็งนะคะ มันเป็นน้ำหมอก <laughs> อะไรจะแตก อะไรจะหักเนี่ย ถ้างัดอย่างเงี้ย มันงัดบ่ขึ้นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำความสะอาด เตรียม <laughs> ฟอยล์มาขัด ฟอยล์มาขัดตรงนี้ เตา นะคะ กองหิมะก็ยังกองอยู่ หิมะสกปรกแล้ว ก็จะอันนี้อยู่ค่ะ จี่ข้าวจี่ เอาห่อไว้ กันมันแห้งนะจ๊ะ <laughs> นี่ ข้าว เอาสักปั้น ปั้นเดียว เพราะว่าถ้าทำเผื่อลูกมันต้องทำวันหน้า วันที่เขาอยู่กินด้วยร้อนๆ ตอนนี้เขาไม่อยู่บ้าน ปั้นเดียวโรยเกลือค่ะ <laughs> ต้องใส่แมส สวัสดียามเช้านะคะ ยังหนาวอยู่เลยค่ะ แต่ว่าพอเรานั่งอยู่ในแดดอุ่นๆ เนาะ มันก็บ่ได้หนาวเนาะ ข้าวโรยเกลือ โรยเกลือ เอานัวจักหน่อย พุ้นละค่ะ ให้ปลาทูนี่นึ่งสุกก่อน นี่ไฟถ่าน ก่อข้างนอกบ้าน บรรยากาศดีดี แต่กะสิ นี่แหละค่ะ เข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิจักหน่อยกะ เอ๊ะ ดอกอันนั้น แถวบ้านปานี่บ่มีค่ะ แต่ก่อนมีอยู่สองสามต้น เขาตัดออกแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่า เขาสร้างตึก สร้างอพาร์ตเมนต์ แล้วก็เอาต้นไม้ที่มีไม่กี่ต้นออกนะคะ นี่ไม้ไผ่ เอ้า หนูตกใจเหรอ อันนี้เป็นไม้เสียบข้าง <laughs> เสียบข้างไอ้แตงนะคะ แต่ปาล้างแล้วใช้สกอตไบรท์ขัดอย่างดี คือเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ ไม้อเนกประสงค์ นี่ ซิมกัน นัวปะ นัวอยู่ เห็นสาวพรกินป้อนบ่าวแม็กนำ <laughs> อยากนำอีก นี่ ได้ข้าวจี่แล้วค่ะ ปาก็เอาหมอนออกมาตากแดดนำเด้ เพราะว่าหมอนน่ะอยู่โซฟาแถวนี้ เปียกหิมะหมดเลย เมื่อวานหิมะตกค่ะ แล้วทีนี้วันนี้แดดออก เดี๋ยวมาจี่ข้าวจี่กัน เดี๋ยวรอปลาทูสุกก่อนนะคะเนาะ น้องหมาปานั่งตรงมงอยู่ สุกแล้วล่ะป่านนี้ ก่อนที่ตัวจะแตกนะคะ เอาวางไว้ที่ไหนดี อันนี้ สนิมขึ้นดีดีค่ะ อันนี้ออกละ ความอุ่นมาละ หาหม่องวางกันค่ะ ปึ๊บ วางไว้ นี่ไฟ เผา ปิ้งมัน ปิ้งมันพร้อมกับปิ้งข้าวจี่ ห่อถุงไว้ กันแห้ง มันจะแห้งเกิน โอ้ย นี่ค่ะ เสียงกามาแล้ว อีกแป๊บเดียวก็ได้กินละ ไฟก็แฮงโพดหั่น หมุนอยู่เรื่อยก็ยังได้ไหม้ค่ะ นี่ แป๊บเดียวได้กินเพราะว่าไฟมันแรง จักหน่อยซิดน้ำปลาใส่นะคะ ให้หอมเลย ลางคนก็สิทาปลาแดกบองเด้อ เอาปลาแดกปรุงสำเร็จมาใส่ก็แซ่บค่ะ นัวคือกัน ไม่แน่นะ ปาเตรียมน้ำปลามาค่ะ แต่ว่าอาจจะเอาปลาร้ามาชุบชุบชุบใส่ ปลาร้าดีกว่านะคะ เพื่อความอร่อยของอาหารมื้อนี้ บ่ได้อุ่นนะคะ แนวกินมื้อคืนเนี่ย พุ้นละ คาบหน้าพุ้นละ เอาเมนูข้าวจี่แซงไปก่อน ว้าว ได้ที่ นะคะ อันนี้ไหม คงไม่ร้อนเกินไปนะ ที่จะเอาวางตรงนี้ ปลาร้านัวๆ อันนี้เป็นมันแก้วค่ะ เดี๋ยวสะบัดแรงมาก เดี๋ยว <laughs> กระเด็นใส่พื้นบ้านมันนะคะ กลิ่นก็จะอบอวลเกินไป ข้าวนี้ถ้ามีแบบว่าใหม่ๆ แหน่จักหน่อยนี่ก็สิหอมเลยค่ะ มันก็จะนัวแต่ส่วนนอกๆ นั่นแหล้ว ข้างในมันก็สิเป็นจืดๆ แน่แล้ว แต่ถ้าเฮาแบบว่าเฮ็ด ตอนที่เฮาปั้นข้าวนั่นเนาะ เฮาเอาอันเกลือใส่โห้ยๆ ให้ทั่ว ค่อยปั้นเป็นก้อนนี่ มันก็จะนัวหมดทุกหม่อง แต่อันนี้มันนัวแต่ข้างนอกค่ะ <laughs> หอมแล้ว หอมแล้ว โอ้ย คนก็ฮ้อนหนาละค่ะ ปะว่าจะเอาปลาดุกล่าเนี่ยค่ะ มาปิ้งอยู่ซ้ำซ่ามีดังไฟเนาะ ก่อไฟ เอาปลาดุกล่าเนี่ยมาใส่ไฟจักหน่อยกะเสียน เอาไว้กินเทื่อหน้าเนาะ ไว้กินมื้ออื่นมื้อฮื้อไปจั่งซั้น แต่ที่นี่ก็เลยคิดว่า โอ๊ย ปลาดุกล้าเนี่ย เดี๋ยวเราทำกินตอนที่เราพร้อมจะกินค่อยทำ ค่อยก่อไฟอีกนะคะเนาะ เพื่อวันหน้าจะได้ย่างบาร์บีคิวให้คนอื่นด้วย แล้วก็จะได้ปิ้งปลาดุกล้าของเมืองนคร หอมแล้วค่ะ หอม ถ้ามีคนไทยอยู่นี่ รู้เลยค่ะว่ากลิ่นนี่คือข้าวจี่ <laughs> โอ้ นัว เดี๋ยวปาจะจี่อีกทางค่ะ ให้มันแบบเกรียมๆ ต้องใจเย็นๆ นะคะ ผู้แม่ค้านะคะ ขายไก่ ไก่ปิ้ง เขาสวนกวาง ไก่ อะไรนะ วิเชียรบุรี ทุกอย่างนะคะ แม่ค้าไก่ น้ำมันเนาะค่ะ ที่ไหลออกจากไก่นั่น ออกจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วมันเฮ็ดให้น้ำมันขึ้น โอ้ย มันเก่งอีหลีค่ะ ทำมาหากินเนาะ ถ้ามีแบบปิ้งอะไรเงี้ย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ว่าจะเอาเกรียมๆ เอาน้ำมาว่าสิดับถ่าน บ่ได้ดับนะคะ เพราะว่ามันหัวใหญ่เหลือเกิน มันเนี่ย หมดถ่านนี่ไม่รู้มันจะสุกหรือเปล่า บางจังหวัดนิยมเอาข้าวจี่นะคะ ปั้น ปั้นแบนๆ เอาไปจี่ไฟ วางลงในไฟหรือจั่งใดค่ะ เอามาตำเฮ็ดเป็นคล้ายๆ ข้าวเบือ ข้าวเบือที่เป็นข้าวเหนียวเอาไปจี่ ไม่ใช่ข้าวเบือที่แช่น้ำ ของป๋าเป็นรุ่นแบบข้าวแช่น้ำค่ะ เป็นข้าวเบือ เอามาเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ อากาศอุ่นมาแล้วก็จะได้ทำความสะอาดนอกบ้าน เพื่อเตรียมรับซัมเมอร์นะคะ น้องหมาป่ะ เข้าไปข้างในแล้ว เที่ยวเข้าเที่ยวออกค่ะ นี่แหละค่ะ ข้าวเช้าป่ะ นี่ ไม้ไผ่บ่ไหม้เด้อค่ะ ไม้ไผ่ก็ได้ซื้อ <laughs> ซื้ออยู่ร้านขายพันธุ์พืชค่ะ เดี๋ยวเอาส่วนนี้จี่ก่อน ส่วนที่อยู่ข้างในอะ โปะลงไปก่อน ตรงนี้บ่นัว ส่วนที่โป๊ะเนี่ยเอาใส่ปลาร้าก่อน มาเด้อค่ะ กินข้าวจี่ เดือนเมษา อากาศหนาวเนาะ เมษานี่อากาศแบบ โอ้ย สุดยอด แต่ก่อนมันก็เคยเป็นอยู่ค่ะ ตอนที่ปาน้อยๆ เนาะ ปาเล่นสงกรานต์เนาะ ก็ยังคิดว่า เอ้า มันจะเข้าเมษาแล้ว จะสงกรานต์จะได้ไปสาดน้ำหดน้ำแล้ว คือยังหนาวอยู่นะคะ มันก็สิมีนานๆ ทีมันก็สิเวียนมาเดือนเมษาก็ยังหนาว โดยเฉพาะบางภาคนะคะ ยามหนาวนี่หนาวอีหลีเลยค่ะ 14 15 องศาน่ะเนาะ นัว น้ำปลาไม่เอาเลยวันนี้ เอาปลาร้า หวานปาก ถุง อาหารพืช ดินค่ะ ดินซื้อสำเร็จ ผู้ลางคนป้อนกัน เว้าถึงคลิปอื่นค่ะ คลิปที่เฮ็ดให้อยากกินปั้นข้าวจี่นั่นล่ะ พอไปเบิ่งคลิปแล้วที่แบบว่า ที่เราสนใจเบิ่งนะคะ มันม่วนตรงที่ว่า คนคอมเมนต์น่ะ ใส่คำเว้าที่น่าฮัก เว้าหยอกกัน เว้าแซวกัน เว้าแซวเจ้าของช่อง อันนี้สำหรับคลิปที่เรามักเบิ่งแล้วเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ได้ชอบก็คือเราผ่านไปใช่ไหม แต่ถ้าคลิปนั้นที่เราชอบดูอะ เราก็จะดูคอมเมนต์ไปด้วย แล้วก็คนคอมเมนต์ก็น่ารักด้วย แซวกัน แซวเจ้าของช่อง เจ้าของช่องคันบ่ถือสาก็ม่วนนะคะ ถ้าถือสาก็อาจสิดราม่าเนาะ แบบบ่มักดราม่า แบบบ่มักอิหยังที่แบบว่าหนักๆ มักแบบอ่านเบาๆ สบาย เจ้าของช่องถ้ารู้สึกว่าซีเรียสเนาะค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้ผู้ชมสัมผัสได้อยู่ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์มีความหมายเด้อค่ะ ที่ส่งมาถึงกัน ที่เฮาคอมเมนต์ไปแล้วก็เพิ่นส่งคอมเมนต์มาหาเฮา บ่ว่าจะเป็นในสื่อออนไลน์ทางไหนนะคะ คอมเมนต์กับการลงคลิปหรือว่าการโพสต์ของเรา โพสต์ของเขา การลงคลิปของเขา ถ้าสมมติคนที่เราติดตามเนี่ย ก็จะมีผล คนที่อยากให้เราดูไหม ดูต่อไหม หรือไม่อยากดูนะคะเนาะ คลิปปาอาจจะเป็นคลิปหนึ่งที่แบบบ่น่าดูหรือบ่น่าติดตามก็ได้นะคะเนาะ ช่องปาเนี่ย ช่องปลาค่ะ มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะ ข้าวหมดปั้นเราไปกันเด้อบัดเนี่ย แมสที่ต้องใส่เพราะว่า ปัดฝุ่นเนาะค่ะ ให้ฝุ่นกระจายเนาะ เฮาก็สิบ่อยากสูบฝุ่นเข้าไป ก็ต้องใส่แมส เอาแมสหน้ากากอนามัยเนี่ยมาใส่ เพราะว่ามันเหลือเยอะมาก ทั้งที่เมืองไทยทั้งที่นี่ เขาเปิดหน้ากันแล้ว แต่ที่เมืองไทยก็คือยังใช้ต่อได้ คนที่เมืองไทยก็ยังใช้ต่อได้ ถ้าเรามีแมสมีอะไร แต่ว่าที่นี่ก็คือเขาทิ้งแล้วไม่มีใครใส่เลยนะคะ แต่ปาก็มีแมสติดบ้านอยู่หลายอันก็พอดีปา เพราะว่าปาเป็นคนตัดขนให้หมานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ใส่ ก็พอดีแหละ แล้วก็ได้ใช้มันอยู่ ขอบคุณค่ะที่เป็นหมู่กันนะคะเนาะ พอได้บ่เหงา พออยู่ต่างแดนแล้วมันแบบ นี่บรรยากาศมันไม่ได้น่าไปไหนนะคะเนาะ แต่ก็สิอยู่บ้าน อยู่บ้านซุมื้อ นอกจากว่าหิวอยากกินหยังออกไปหากินเนาะค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยตะแลดแต๊ดแต๊ <laughs> พ่อเติมน้ำมันไว้ให้ เติมมอเตอร์ไซค์นะคะ น้ำมันนี่จะบ่หลุดเกจเลย เกจมอเตอร์ไซค์คือเต็มตลอด ล้นน่ะ พอมันถึงขีดเกจเนาะ อันสุดท้ายน้ำมันเต็ม มันจะเลยมานิดนึง <laughs> เติมจนล้นค่ะ ล้นถัง ล้นเกจขึ้นมาเลย ทุกมื้อทุกรอบที่จับมอเตอร์ไซค์ น้ำมันล้นถัง น้ำมันแบบเต็มที่ตลอด ให้ลูกได้ไปแว้น ให้ปาขี่รถอย่างระวังอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้หมวกกันน็อกนะ ใส่ ขับรถออกไปรอบไหนใส่ทุกรอบ แต่ก่อนจะมีจราจรบ่ค่ะ จราจรเฮาก็สิฮู้เวลาเฮ็ดงานเพิ่นแม่นบ่ ว่าเพิ่นเฮ็ดงานจักโมงถึงจักโมง แต่ตอนนี้มีกฎคือว่าให้กล้องทำงานแทนคนนะคะ แทนตำรวจ จับจราจรเนาะค่ะเนาะ ดูแลจราจรเนาะ มีป้ายขึ้นเลย เป็นทางการว่า ใช้การตรวจจับโดยกล้อง กล้องเนี่ยจะมีทุกหม่องเนาะค่ะเนาะ และทีนี้เฮาก็จะใส่หมวกกันน็อกทุกรอบที่ออกจากบ้าน เพราะว่าใบที่จะมาเนี่ย วันไหนที่เราขี่ไปโดยที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกที่แบบว่าเขาคุมเข้มนะคะเนาะ ก็ย้านจดหมายมาบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาไปใส่รถพ่อเนาะ ก็สิแบบว่าพ่อจะได้รับจดหมายเนาะ ย้านจั่งซั้น แต่ว่ามันก็ความปลอดภัยของเฮานำ แต่ใส่หมวกกันน็อกก็ดี ก็เซฟเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาขี่รถแถวบ้านนะคะ บ่ได้ไปไกล นั่นแหละ ถึงไปไกลก็ไปอยู่นะคะเนาะ แล่นแป้นๆ ไปหาผู้ที่ทำยูทูบด้วยกันก็ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะไป นั่นแหละ เพราะว่าปาบ่ขับรถยนต์ค่ะ รถยนต์ก็ดีนะ แต่ว่าปาไม่ชินกับการที่จะขับรถยนต์ที่เมืองไทย แล้วก็เป็นรถพ่อนำนะคะเนาะ บ่ได้ซื้อรถเป็นของเจ้าของ ในอนาคตก็อาจสิเอาเก๋งงามๆ มาขับอยู่เนาะค่ะ ตามประสาผู้หญิง ไปซื้อของจั่งซี้ หิ้วพะรุงพะรังขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ลางเทื่อก็แบบว่า โอ้ ซื้อปานขี่รถเก๋งมาน้อ <laughs> ปานขับรถยนต์มาน้อนะคะ นั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็ คนที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ <laughs> เสียวแทนอยู่ค่ะ เอ๊ะ แบบว่าเรา เอ้ย มันหลังจาก 4 โมงเย็นแล้วเราใส่หมวกกันน็อกอยู่กับอีกไม่กี่คนเนาะเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ แต่ก็เป็นความประสงค์ของแต่ละคนนะคะเนาะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ